ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะ BL เอาละค่ะทุกคนวันนี้เรามาต่อเรื่อง หยินหยางนะคะ ตอนที่ 41-45 กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สรุปก็คือฉันสมควรสารภาพใช่ไหม ฉันไปก่อนนะ นี่นายจะไปสารภาพรักตอนนี้เลยจริงเหรอเนี่ย โอ้โห เอาเว้ย จีโฮชัน โคตรแมนเลยเพื่อน สู้เขา เฮ้ย อย่ามารบกวนเวลาแห่งความสุขของเราเลยนะครับ แต่ว่าฉันก็ควรได้ฟังคำตอบจากปากจุเทยังเองด้วยหรือเปล่า เฮ้ย แต่ว่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงล่ะ ขืนเป็นแบบนั้นฉันคงพังทลายไปจริงๆก็ได้ แถมเขาก็ไม่ได้ดูเหมือนกำลังโกหกด้วย ตราบใดที่เขาไม่ใช่นักแสดง เจ้าบทบาทล่ะก็ ตอนแรกฉันไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนในละครที่แม่ดูถึงชอบทำตัวน่าอึดอัดกันจัง แต่พอมาเจอด้วยตัวเองแล้วมันก็ไม่ง่ายเลย ไม่รู้สิ การเป็นฝ่ายเข้าหาคนอื่นมันยากเกินไป ทั้งหมดเป็นเพราะฉันต่างจากคนอื่นงั้นเหรอ เอ๊ะ โฮชันเหรอ ฮัลโหล พี่คือว่าผมมีเรื่องจะบอกตอนนี้พี่ช่วยออกมาหน้าบ้านแป๊บหนึ่งได้ไหมเหรอครับ ตอนนี้เหรอ แกรก ตึกตึก เฮ้ย มีเรื่องอะไรเหรอ มาซัดดึกเชียว คือว่า ตอนแรก ก็วิ่งมาอย่างมั่นอกมั่นใจแท้ๆ แต่พอเห็นหน้าพี่ปุ๊บก็ถึงกับสั่งเมาเลยแฮะ ก่อนอื่น ผมอยากขอโทษเรื่องที่ผมทำผิดไปที่โรงหนังเมื่อวันนะครับ ขอโทษนะครับ พี่คงตกใจมากเลยใช่ไหม จริงสิ มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยนี่นาโฮ้ยฉันลืมมันไปได้ยังไงเนี่ย มาไม่เป็นไร ผิดพลาดกันได้แหละ ไม่เป็นไรหรอก เปล่าครับ มันไม่ใช่ความผิดพลาด เอ๊ะ ว่าไงนะ ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่ผมทำผิดไปจริงๆครับ ผมชอบพี่ก็เลยอยากจูบนะครับ อ๋อ ผมชอบพี่ครับ พูดไปแล้ว ถ้าจากนี้พี่บอกว่าไม่อยากเจอกันอีกแล้วจะทำยังไงดีล่ะ ตึกตึกตึก ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย ถึงมันจะเป็นความโลภของฉันเองก็เถอะ เฮ้ย ชอบฉันงั้นเหรอ กากกาก ถ้าได้คบกับคนที่ชอบฉัน จิตใจที่ว่างเปล่าตอนนี้จะถูกเติมเต็มไหมนะ ถ้าฉันได้ชอบใครสักคน และได้เข้าใจความรู้สึกของการถูกรัก บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปก็ได้ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ว่าผมจะมาขอคบหรืออะไรหรอกนะครับ ก็แค่อยากบอกพี่เฉยๆนะ <laughs> ขนาดตัวผมเองก็ยังแอบงงๆเลย ที่ชอบผู้ชายด้วยกัน แต่พี่น่าจะตกใจมากกว่า ถ้าพี่ไม่ว่าอะไรผมอยากอยู่ข้างพี่ต่อไป แม้ว่าจะอยู่ในสถานะเพื่อนเหมือนอย่างตอนนี้ก็ตามครับ ได้ไหมล่ะครับ ไม่ได้งั้นเหรอ โฮชาน ครับ ทำไมถึงชอบฉันเหรอ เราเพิ่งรู้จักกันไม่นานเองนี่ ระยะเวลาน้อยกว่า1 เทอมอีก แต่กลับชอบใครสักคนได้แล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาคิดไปเองว่าชอบหรือเปล่า คือว่า ผมตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ ผมคิดว่าตอนที่พี่ยิ้มมันสวยมากจริงๆ แถมหัวใจยังเต้นแรงตอนที่ได้จับมืออีก พออยู่ด้วยก็มีความสุข พอไม่เจอก็คิดถึง ผมเอาแต่คิดถึงพี่อยู่ตลอดเลยล่ะครับ นั่นคือความรู้สึกของการชอบใครสักคนสินะ หรือฉันชอบจุแทยังจริงๆด้วย <laughs> แต่สำหรับจุแทยังเขามีพี่อย่างคุณคังมินจุนอยู่แล้ว ฉันเป็นแค่สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้นให้กับเขาชั่วคราวเท่านั้น พี่ร้องไห้ทำไมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทิชชู่ ชึบชึบ ดวงตาสีน้ำตาลใสที่สะท้อนภาพของฉันแต่เพียงผู้เดียว โหฉันชอบฉันจริงๆสินะ ถ้าได้อยู่กับคนที่ชอบฉันจะมีความสุขขึ้นไหมนะ ฉันเองก็อยากถูกรักเหมือนกัน โฮชานฉันขอโทษนะ ฉันคงจะรับความรู้สึกของนายตอนนี้ไม่ได้ทันทีเลยล่ะ แต่ว่า ถ้านายไม่ว่าอะไรก็ช่วยสอนฉันหน่อย ว่าความรู้สึกของการถูกรักมันเป็นยังไง พี่หรือว่า ตึกตักตึกตัก ฉันเองก็จะลองพยายามดูเหมือนกัน น้ำตาที่กลั้นมาโดยตลอด มันทะลักออกมาราวกับเขื่อนแตก เฮ้ยผมชอบพี่ครับ ฉันเจ็บปวดที่ตัวเองอยู่ในสถานะจำยอม ต้องใช้ประโยชน์จากคนที่ชอบฉัน ฉันเกลียดตัวเองที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชอบใครอยู่ราวกับคนโง่ ฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโทษคนที่ฉันมอบหัวใจให้เป็นคนแรก สุดท้ายแล้วฉันก็รู้สึกว่า ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันเอง ต่อให้เช็ดน้ำตาเท่าไหร่มันก็ไม่แห้งเหือดไปสักที ตอนนี้ฉันต้องตัดขาดให้หมด บล็อกเท่านั้น ฉันต้องทนทุกข์กับอาการแปลกๆที่ไม่รู้สาเหตุอยู่บ่อยครั้ง ตะเวนไปหลายโรงพยาบาลด้วยความหวังว่าอาการป่วยจะหาย แถมยังจ่ายเงินก้อนโตเพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์อีกด้วย ทำไมฉันต้องใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยนะ ทำไม <laughs> วันต่อมา ฉันตื่นมาพร้อมกับตาที่บวมเป่ง ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น ชึบชึบชึบและทำความสะอาดห้อง ทำแบบนั้นแล้ว ฉันกลับรู้สึกโล่งใจขึ้นมาซะอย่างนั้น วันต่อมาก็ไปกินข้าวด้วยกันกับโฮชันที่ร้านเด็ด เฮ้ย และวันต่อๆมาก็ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกับโฮชัน เฮ้ย พี่ อ่ะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะครับ แชะแชะแชะ อ๋อเอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยนะ อย่าดูรูปที่ถ่ายไหมคะอ่ะ นายถ่ายรูปเก่งมากเลย ฮ่าฮ่าฉันหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย จะว่าไปหลังจากงานปฐมนิเทศนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่คนอื่นถ่ายรูปให้ ผมเก็บรูปนี้ไว้ด้วยได้ไหมล่ะครับอ่ะได้สิ พอได้เจอกันบ่อยๆเราก็สนิทกันมากขึ้นพอสมควร ทำไมนายถึงชอบบอกว่าจะไปส่งฉันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะ ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว บอกแล้วไงว่าฉันเป็นผู้ชายที่โตแล้วนะ ถ้าปกติ ถ้าชอบกันแล้วก็ต้องเป็นห่วงกันเป็นธรรมดาครับ อีกอย่างถ้าผมมาส่งก็จะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้น ตึกตักตึกตัก ปกติพูดจาเลี่ยนๆเก่งอยู่แล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยน่าขนลุก อะเอ๊ะทำไมสองคนถึงมาด้วยกันล่ะครับ อ๋อ จุเทยัง พอดีมันดึกแล้วผมก็เลยมาส่งนะครับ เหรอครับ เงินก็ขอบคุณนะครับที่มาส่ง อะเอ๊ะ ทีนี้ก็กลับไปได้แล้วเหรอครับ อะไรเนี่ยปล่อยนะครับ จุทยังปล่อยมือพี่ขาวแล้วค่อยคุยกันเถอะครับ ฮะ คุณจีโฮชานเลิกยุ่งเรื่องของพวกเราแล้วกลับ ไม่ครับ คนที่ต้องกลับไปคือคุณจุแทยังต่างหาก ว่าไงนะ ผมตกลงจะคบกับจีโฮชานแล้วครับ เพราะงั้นคนที่ควรไปคือคุณจุแทยังก็ถูกแล้วครับอะเอ๊ะ คบกันงั้นเหรอ ครับ เพราะงั้นกลับไปเถิด ชึบ ปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ฉันต้องรั้งเขาไว้ เดี๋ยว คุยกันหน่อยสิครับ ไปคุยกับเขาเถอะครับพี่ ครับ โฮชาน จะคุยเรื่องอะไร ผมก็แค่ไม่เข้าใจเลยสักนิด คุณชอบเขาเหรอ เพราะงั้นเลยคบกับเขาเหรอครับ ขอร้องล่ะ ตอบมาสิครับ ผมจะบ้าตายอยู่แล้ว ผมต่างหากที่ไม่เข้าใจ คุณถามแบบนั้นทำไมเหรอครับ เราเป็นอะไรกันเหรอ หรือว่า คุณไปชวนหมอนั่นนอนด้วยเหรอครับ เหมือนที่ทำกับผมน่ะ อะใช่แล้ว เขาจะคิดแบบนั้นกับฉันก็คงไม่แปลก แต่ผมนี่คือของแปลกเลยนะครับ เพราะฉันอยากมีชีวิตรอดถึงได้ทำแบบนั้น แต่ว่ารู้สึกสมเพชตัวเองชะมัด แล้วคุณจูแทยังล่ะ มาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับ อย่าบอกนะว่าคุณชอบผมน่ะ อย่ามารั้งคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยอย่างผมไว้แบบนี้เลย ไปหาพี่คนนั้นที่คุณชอบนักชอบหนาเถอะครับ หรือไม่ก็ไปหาแฟนเก่าซะ ฮ่าฮ่าจะว่าไปแล้วคุณจูแทยังนี่มีที่ไปเยอะจังเลยนะครับ ตึกตึก ฉันชอบฮันโบรึมงั้นเหรอ ฮะ ไม่หรอก ความรู้สึกชอบใครสักคนมันไม่มีทางเลวร้ายและน่ารังเกียจแบบนี้หรอก ฉันอยากให้จีโฮชานหายไปซะ ฉันอยากให้ข้างกายฮันโบรึมไม่เหลือใครและพึ่งพาฉันแค่คนเดียว ความรู้สึกแบบนี้ไม่มีทางเป็นความรักหรอก แต่ว่าความรักมันคืออะไรกันแน่ ความรักมันต้องแลกเปลี่ยนกันยังไงงั้นหรอ ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันก็เป็นความอัปยศของใครบางคน และสำหรับบางคน ฉันก็เป็นแค่จุดด่างพร้อย ฉันไม่เคยได้สัมผัสความรักแบบนั้นเลยสักครั้ง ฉะนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้วที่ฉันจะกลายเป็นคนโง่ที่ไม่รู้ว่าความรักคืออะไร เฮ้ย ตึกตึก มาแล้วเหรอครับ อ่ะ เราอยู่สินะ โทษทีนะ เข้ามาก่อนสิ เกรซขอโทษนะ ที่เมื่อกี้พูดออกมาเฉยว่าคบกัน คิดว่าต้องพูดแบบนั้นเขาถึงจะไปน่ะ พี่ชอบคุณจูแทยังใช่ไหมหรอครับอ่ะ เอ๊ะ ความจริงผมรู้อยู่แล้วครับ แต่พอได้เห็นกับตาแล้วมันทำใจลำบากกว่าที่คิดนะครับ ผมไปก่อนนะครับพี่ ดึก โฮชาน อะ เอ๊ะ วูบวาบวูบวาบ ทำไมจู่ๆถึงได้หนาวและเวียนหัวอย่างนี้เนี่ย กรึดตรึดตรึดตรึดท่านประธาน ทุกอย่างดีหมดเลย แต่ช่วยดูแลสุขภาพด้วยสิครับ สีหน้าท่านดูไม่ดีเลยครับ ได้นอนบ้างไหมครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ผมสบายใจกับการทำงานมากกว่า งานที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง คุณกลับไปก่อนได้เลยล่ะครับ อย่าหักโหมเกินไปเลยนะครับ เพราะงานก็กำลังราบรื่นดีอยู่แล้ว ทำไมฉันถึงเริ่มต้นที่จะแก้แค้น JH นะ ใช่แล้ว เพราะฉันอยากหลุดพ้นจากเงื้อมมือของ JH แล้วกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพี่นี่นา แต่นั่นมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีฮันโบรึนแล้ว ทุกอย่างมันดูไร้ค่าไปหมดเลย เฮ้ย ทั้งที่การตามหาพี่คือเป้าหมายของชีวิตแท้ๆ แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญอะไรอีกแล้ว รู้สึกเหมือนข้างในมันว่างเปล่าไปหมดเลย คุณฮันโบรึม รายงานผลการตรวจสืบครับ คังมินจุนเคยแสดงตัวเป็นตัวประกอบในซีรีส์ออสเตรเลียงั้นเหรอ <laughs> แสดงว่าเขาคือนักแสดงใช่ไหม มีแม้กระทั่งประวัติโอนเงินก้อนโตอีก <laughs> ว่าแล้วเดี๋ยวนะนี่มัน ฮันโบรึม ตึกตึกตึก ตีดอะไรเนี่ย ใครกันรู้รหัสผ่านได้ยังไง จูเทยัง ไปพูดอะไรกับฮันโบรึนมาครับ เปิดประตูเข้ามาได้ยังไงนะ ไม่ได้พูดอะไรมากหรอก แค่บอกว่าฉันอยากใกล้ชิดกับนายให้ช่วยหน่อยน่ะ <laughs> เฮ้ย อะ เอ๊ะ ฉันรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว เวนเอ้ย เลิกพร่ำสักที ตอนนี้ไอ้หมอนี่ มันสติหลุดไปแล้ว บัดซบจริงๆเลยแม่งเอ้ย ค่ะ เข้าใจแล้ว ฉันจะบอกนายทุกอย่างเอง ฉันแค่ทำตามที่สั่งเท่านั้น เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ เฮ้ย ดูจากที่เขาไม่รับสายมาตลอดหลายวัน คงเพราะบล็อกกันไปแล้วแน่ๆ แต่ฉันจะอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ บึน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  ฉันจะช้าไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ฉันจะปล่อยให้เขาเข้าใจผิดแบบนั้นไม่ได้ ฉันต้องบอกเขาว่าเรื่องที่คังมินจุนพูดคือเรื่องโกหกทั้งหมด บอกเขาว่าฉันขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมา ไม่ว่าที่ผ่านมาจะชอบพี่แค่ไหน แต่ตอนนี้ฉันมีแค่คุณฮันโบรึมก็พอแล้ว ฉันต้องบอกว่าฉันชอบเขา เฮ้ย อะ เอ๊ะ แผ่นหลังนั่น ฮันโบรึมนี่ ตึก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  คุณฮันโบรึม ฮึ หยุดก่อนนะครับ คุณฮันโบรึม ผมขอเวลาเดี๋ยวครับ ตึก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  ฮะฮะ คุณฮันโบรึม คุยกันแป๊บหนึ่งสิครับ ไม่แล้วครับ เดี๋ยวก่อน ปล่อยแล้วครับ ผมต้องบอกเรื่องนี้กับคุณจริงๆนะครับ ผมรู้หมดแล้วครับ ไอ้เวรคามินจูนนั่น ผมบอกว่าไม่อยากฟังไง ทำไมต้องทำแบบนี้อีกฮะ <coughs> ผมกำลังพยายามจะลืมอยู่แต่ทำไมคุณถึง ความหมายว่ายังไง ทำไมคุณถึงทำให้ผมหวั่นไหวอยู่เรื่อยเลยล่ะครับ อะจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บโอ้ย จู่ๆร่างกายก็อ่อนแรง ฉันเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ ปุ๊บฉันเป็นลมแล้ว คุณฮันโบรึม นี่ คุณฮันโบรึม วีวอวีวอวีวอ เกิดอะไรขึ้นหรอครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จู่ๆเขาก็ไม่หายใจครับ คุณฮันโบรึมฟื้นสิครับ ได้โปรดช่วยเขาให้ได้ด้วยนะครับ คุณฮันโบรึมฟื้นขึ้นมาสิครับ ขอร้องล่ะ ฮันโบรึม ตึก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  ญาติคนไข้เข้าไม่ได้นะคะ ตึกตักตึกตักเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ได้โปรดญาติคนไข้ออกไปก่อนนะคะ ตึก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 ตักตึกตึกตึก ทั้งหมดเป็นเพราะฉัน ที่เอาแต่ไล่ตามคนที่กำลังหนีไป ทั้งที่เขาบอกว่าไม่อยากฟัง แต่ฉันก็ยังฝืนบังคับเขา คนที่ฉันชอบ มักจะต้องเจ็บตัวเพราะฉันเสมอ ญาติคนไข้เป็นอะไรไหมครับ ตึกตึก ถ้าเขาไม่ฟื้นขึ้นมาเลยจะทำยังไง ฉันจะต้องทุบหัวตัวเอง ญาติคนไข้ญาติคนไข้ คุณยูจองรับไว้จับไว้เร็วๆเข้าค่ะ ไม่ได้ไม่ใช่นะ อย่าคิดอะไรแบบนั้นเลย ฮันโบรึมจะต้องฟื้นแน่ <coughs> ขอร้องล่ะ จะฟื้นขึ้นมา แล้วต่อยฉันด่าฉัน หรือบอกว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วก็ได้ ไม่ว่าอะไรฉันยอมทั้งนั้น แต่ช่วยฟื้นขึ้นมาอย่างปลอดภัยทีนะ ได้โปรดช่วยด้วย ช่วยเขาด้วยนะครับ ได้โปรดครับ ผมยอมทำทุกอย่างเลยครับ ยินดีทำทุกอย่างที่ผมทำได้ ต่อให้ต้องล้มเลิกการแก้แค้น หรือแลกด้วยชีวิตผมก็ยอม แต่ได้โปรดช่วยคนที่ผมรัก ช่วยฮันบัวรึมทีนะครับ ญาติคนไข้ใช่ไหมล่ะคะ คุณเป็นอะไรกับคนไข้เหรอคะ คุณเป็นแค่สมาชิกที่ทำงานกลุ่มด้วยกันเท่านั้น ไม่ได้มากหรือน้อยไปกว่านั้นนะคะ เพื่อนครับ ได้ติดต่อครอบครัวของคนไข้คนนี้แล้วหรือยังคะ ค่ะ คุณแม่ของเขาแจ้งมาแล้วค่ะ แต่ท่านมาจากต่างจังหวัดเลยใช้เวลานิดหน่อยค่ะ ก่อนอื่นคนไข้กลับมาหายใจแล้วนะคะ หมอต้องตรวจให้ละเอียดอีกทีถึงจะรู้ แต่เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ ไม่ทราบว่าไม่นานมานี้คนไข้มีเรื่องกระทบกระเทือนทางจิตใจบ้างหรือเปล่าคะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ ผล CT สมองและ MRI ของคนไข้ออกมาปกติดีค่ะ เป็นไปได้สูงว่าจะเกิดจากปัญหาด้านการทำงานหรือสาเหตุอื่นมากกว่าความเสียหายทางโครงสร้างสมอง เราเลยจะทำการตรวจเชิงลึกในส่วนนั้นเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณครับ ฉันสมควรอยู่นี่หรือเปล่านะ ถ้าจิโฮชันอยู่ตรงนี้แทนฉัน คงจะดีกับคุณฮันโบรึมมากกว่า เรื่องที่ทำให้กระทบกระเทือนทางจิตใจงั้นเหรอ หรือว่าเป็นเพราะฉัน ฉันน่าจะทำดีกับเขา ฉันน่าสมเพชจริงๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองรู้สึกยังไง ทำไมฉันถึงได้ทำตัวแย่ขนาดนั้น ทำไมฉันถึงได้ทำให้เขาเจ็บปวดขนาดนั้น <sighs> ทุกอย่างเป็นความผิดของผมเอง เพราะงั้นได้โปรดฟื้นขึ้นมาเถอะนะครับ คุณฮันโบรึม คุณฮันโบรึม <laughs> เอ๊ะ เหมือนมีใครเรียกฉันเลย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย มองซ้ายมองขวา ไม่มีอะไรเลย ฉันฝันอยู่เหรอ ตึกตึกตึก เอ๊ะ แสงสว่างนั่นคืออะไรกัน วิบวับ ชืบ จี๊บจิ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 บจู่ๆสถานที่ก็เปลี่ยนไป แล้วที่นี่คือที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ตึกตักตึกตักฮ่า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 คุณพ่อ ฮันบัวเรืมวิ่งแบบนั้นเดี๋ยวก็ล้มหรอก เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้าเด็กนี่ชอบใจอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อ แม่ ฮ่าฮ่า ฉันเหรอ แม่ พวกเรามาแล้วครับ ตึกตักตึกตักคุณย่า โถเจ้าตุ่นหมึกของย่าโตขึ้นเป็นกองเลยนั้นเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ ยังไหวอยู่เหรอหืม ซื้ออะไรมาอีกแล้วเนี่ย บอกไปแล้วไงว่าไม่ต้องหิ้วอะไรมาฝากนะฮะ ครั้งก่อนก็ให้มายังกินไม่หมดเลย ยังไม่หมดอีกเหรอครับ ไม่ต้องทานอาหารเสริมกับโสมทุกวันนะครับแม่ โอ้ย พอแก่แล้ว มันก็มาจากขี้ลืมน่ะหืมนอนค้างสักคืนแล้วค่อยกลับสิ พอดีช่วงนี้งานที่บริษัทยุ่งมากแน่น น่าจะนอนไม่ได้หรอกค่ะ แต่คงพอมีเวลากินข้าวสักมื้อก่อนอยู่ใช่ไหมเอ้ยแม่ทำไก่ตุ๋นเอาไว้มากินก่อนสิ ฮ่าฮ่าครับ ว้าว ไก่ตุ๋นอยากกินจัง จุ๊บจ้าจุ๊บจ้าฮ่าฮ่าเอ้ยอิ่มจังเลย รบกวนอะไรกัน อยู่คนเดียวมันเหงาจะตาย ได้อยู่กับฮันโบลืมหลานรักของแม่ก็ต้องดีอยู่แล้ว ฮ่าอิ่มจังเลย โบลืมรู้จักเชื่อฟังคุณย่าและเป็นเด็กดีใช่ไหมล่ะลูกหืม คราวนี้ผมจะหาเพื่อนให้ได้เยอะๆเลยฮ่าฮ่า บลืมกินนี่ดูสิลูกฮ่านี่ด้วยฮ่าผมไม่ชอบผลไม้ฮ่าผมกินไม่ไหวแล้วครับ มันเริ่มขึ้นแล้ว นรกแห่งการเสิร์ฟอาหารแบบไม่จำกัดของคุณย่าฮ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 ่านี่รอด้วยสิคุณย่าผมไปเล่นก่อนนะคะบึ้น จอมจอม ว้าว โอ้โห เก่งมากเลยเมื่อกี้พี่คนนี้จับ ยุงตัวน้อยๆได้ล่ะเก่งมากเลยแถมยังปีนต้นไม้ไปเก็บลูกแอปเปิ้ลลิกตันมาอีกด้วย แกนี่จริงๆเลยนะ เอ๊ะ ทำไมไม่พูดอะไรเลยแกเป็นบ้าหรือไงฮะ อะไรน่ะ นี่กล้าเหมือนเราเหรออะ ทำไมพวกนายถึงทำแบบนี้กับฉัน มันร้องแล้วอยู่เกาหลีก็พวกเกาหลีสิวะไอ้เจ้าขี้แงเจ้าขี้แง นี่พวกนายพอได้แล้ว พวกนายหลายคนลุมรังแกเพื่อนแค่คนเดียวเนี่ยนะหมาหมูชะมัด นี่ เป็นอะไรหรือเปล่าอย่าร้องนะ ฮะ น่ะ นางฟ้า เจ้าหนูนี่เป็นอะไรเนี่ย นางฟ้า เกิดมาเพิ่งเคยเจอคนสวยขนาดนั้นครั้งแรกเลยวันต่อมาเช้าแล้วเช้าแล้วจี๊บ เด็กคนนั้นไปอยู่ไหนนะ วิบวับวิบวับเจอแล้วว้าว เอ๊ะเอ๊ะตึกตักตึกตักเดี๋ยวก่อน หยุดนะ นี่ หนีทำไมไม่ชอบฉันหรอ อะถ้างั้นก็ อย่าไปสิฉันอยากสนิทกับเธอนะ จับมือ <laughs> เอ๊ะ ต้องเล่นอะไรกับเด็กผู้หญิงดีนะ อ๋อ เด็กผู้หญิงน่าจะชอบดอกไม้นะถ้างั้นทำแบบนี้ ชุบโห สวยจังเลย นายก็สวยฉันไม่ได้สวยฉันหล่อ อะอะไรเนี่ยเธอพูดภาษาเกาหลีได้ด้วยเหรอ นิดหน่อย แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ แทยัง จูแทยังครับ เอาละค่ะทุกคนตอนที่ 41 ถึง 45 ก็จบลงแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนเรื่องนี้ก็คือ พี่ที่จูแทยังตามหามาตลอดทั้งชีวิตก็คือคุณฮันโบรึมนั่นเองค่ะเพราะว่าคุณฮันโบรึมเนี่ยย้อนความทรงจำไปตอนที่ยังเป็นเด็กนะคะได้เจอกับจูเทยังตอนที่ยังเป็นเด็กน้อยตัวอ้อๆอยู่เลยฮ่าฮ่าถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องโปนิวอ่านมังงะ BL ด้วยนะคะ แต่แอดขอกระซิบบอกนะคะว่าตอนต่อไปเนี่ยมันติดเหรียญค่ะทุกคน แอดไม่มีเหรียญจะเติมแล้ว งั้นรอเดี๋ยวแอดมีก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบเติมแล้วก็รีบเอามาเลยนะคะ วันนี้แอดขอลาตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ